เลย25ขึ้นไปได้เลยนะครับ26มาเลย
26มาแล้วเราจะได้ไป
พี่น้องชาวดอนเจดีย์สวัสดีครับ
3 38น้ำหนักอยู่ที่54กิโล
โซเชียลมีเดียมีผลทางบวกหรือทางลบกับ
นะคะลำดับต่อไปเดี๋ยวเราจะให้สาวงามได้พักผ่อนกันเล็กน้อยและ
ธิดาดอนเจดีย์ประจำปี 2506
เดี๋ยวให้สื่อมวลชนได้เก็บภาพ
เดินฟังดู
ขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อยค่ะ
พี่เลี้ยงและผู้ที่ดูแลนางงามด้วยปรบมือให้กับพี่เลี้ยงของเราด้วยนะฮะวันนี้3และ47เราจะให้อยู่ตรงกลางและเดี๋ยวเราจะประกาศผู้ที่เป็นธิดาดอนเจดีย์ และขอแสดงความยินดี
แน่นอน
ใช่ครับผมเรียกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
ขอแสดงความยินดี
นี้ด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราพวกเราทำหน้าที่กันเป็นอย่างดีรวมถึงทุกท่านด้วยนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับท่านคณะกรรมการทั้ง7ท่านท่านนายอำเภอทุกๆอำเภอเลยนะครับ ท่านรองผู้ว่าราชการเราถือว่าเป็นที่สิ้นสุดในวันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปกัน
คุณคณะกรรมการทั้งเจ็ดดิลกนะคะนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรีคุณมนทาฉันทดิลกนะคะรวมถึงรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีคุณอภิญญาเอี่ยมอัมพา และก็รวมถึงรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีอีกท่านหนึ่งก็คือคุณกุลวัฒน์ศักดิ์สงสุข